ส่อง ไอ จี Story ณเดชน์รู้เลยคนคิดถึงแฟนหนักมากอาการเป็นยังไงณเดชน์ว่าที่เจ้าบ่าวสุดหล่อออกอาการเหงาอย่างรุนแรงลงภาพญาญ่าใน ไอ จี Story บอกคิดถึงสั้นๆแต่หวานมากเป็นอีกหนึ่งคู่รักของวงการบันเทิงที่ได้รับฉายาคลั่งรักสำหรับว่าที่เจ้าบ่าวสุดหล่อณเดชน์คูกิมิยะกับว่าที่เจ้าสาวคนสวยญาญ่าอุรัสยาที่ตอนนี้ต้องห่างไกลกันด้วยหน้าที่การงานของแต่ละคนซึ่งวันที่ หก มิถุนายนณเดชน์ได้ขึ้นเวทีรัชดาลัยเธียเตอร์กับบทบาทของชาลีฟในฟ้าจรดทราย The Musical ต้องบอกว่าการแสดงรอบแรกที่ได้รับกำลังใจอย่างล้นหลามเลยทีเดียวเพราะเป็นการแสดงรอบแรกของณเดชน์นอกจากจะได้รับกำลังใจจากครอบครัวและแฟนคลับแล้วเจ้าตัวยังขาดกำลังใจจากคนสำคัญนั่นคือยาย่าที่ตอนนี้ติดภารกิจทำงานอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสเมื่อตัวห่างไกลกันอีกซีกโลกแน่นอนค่ะว่าความคิดถึงทำงานหนักมากกว่าปกติล่าสุดหากใครเห็น ไอ จี Story ของณเดชน์คงเข้าใจหัวอกคนห่างแฟนกันเลยทีเดียวเพราะณเดชน์ได้แชร์ภาพจาก ไอ จี ของยาย่ามาลงไว้พร้อมกับติดหัวใจหนึ่งดวงซึ่งภายใต้หัวใจนั้นมีคำว่าคิดถึงซ่อนอยู่แม้ตัวหนังสือจะเล็กแต่สัมผัสได้ว่าความคิดถึงของณเดชน์นั้นใหญ่กว่าโลกใบนี้ไปเลยค่ะขอขอบคุณภาพณเดชน์คูกิมิยะญาญ่าอุรัสยาภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุกคอมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ